นิสัยของคนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คุณเป็นคนนุ่มนวลและเจ้าเสน่ห์ สำหรับคนเกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เขาเป็นคนที่ใครๆ เมื่อถ้าได้สัมผัสได้ใกล้ชิด หรือแม้ได้เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยแล้ว ก็จะรู้สึกถึงในความนุ่มนวล ความเจ้าเสน่ห์ น่าคบได้เป็นอย่างดี เพราะว่าคนที่เกิดวันนี้เป็นคนง่ายๆ สบายๆ เมื่อเขาคบกับใครอยู่ ก็จะทำตัวเรียบง่ายและเสมอหน้ากันหมดทุกคน และทุกระดับชั้น เขาเองมีความสามารถพิเศษก็คือ ความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ที่ตึงเครียดลงไปได้ด้วยความนุ่มนวลที่มีอยู่ในตัวของคนเกิดวันนี้ และยังมีคุณสมบัติยอดเยี่ยมอีกอย่างก็คือ การเก็บและซึมซับรายละเอียดต่างๆ และมีความรอบคอบอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจทำอะไร ก็สามารถทำได้รอบคอบและถูกต้อง ซึ่งตรงจุดนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก คนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คุณเป็นคนนุ่มนวลและเจ้าเสน่ห์ และสำหรับคนที่มีเพื่อนเกิดในวันนี้ ควรรู้ไว้ว่า คุณจะเสแสร้งหรือทำอะไรเพื่อให้คนเกิดวันนี้ถูกใจแล้วก็ทำได้ยาก เพราะเขาจะคอยสังเกตคนรอบข้างอยู่เสมอ และจะแอบสังเกตคนอื่นๆ โดยไม่ให้รู้ตัวว่าเขากำลังถูกสังเกตอยู่ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีพรสวรรค์ในเรื่องการสร้างมิตรภาพ เขามีวิธีการที่แนบเนียน และก็นุ่มนวลในการทำความรู้จักกับคนอื่นๆได้ดี ยิ่งเมื่อประกอบกับนิสัยที่ร่าเริงสนุกสนาน บวกกับความเป็นคนง่ายๆ เข้ากับบุคคลได้ทุกระดับชั้นด้วยแล้ว คนเกิดวันนี้จึงเป็นคนที่มีมิตรสหายมากมาย และนอกจากนั้นเขายังมีความสามารถพิเศษอีกอย่าง และแม้เขาจะชอบพูดถึงความสามารถที่ตัวเองมีอยู่บ้างเหมือนกับคนที่เกิดวันอื่นๆด้วย แต่เขาจะไม่พูดจาโอ้อวดเกินสรรพคุณที่มีจริง และยิ่งไปกว่านั้น คนที่เกิดในวันนี้จะไม่ยกตัวเองข่มท่าน ข่มคนอื่นโดยเด็ดขาด และเขาเองไม่ชอบใครที่ชอบไปข่มคนอื่นอีกด้วย สิ่งนี้จึงทำให้คนที่รู้จักเขารู้สึกสบายใจและปลอดภัย เมื่อได้พูดคุยด้วย แล้วคุณจะไม่สามารถทนความรู้จักเพื่อนที่ดีและน่ารักอย่างนี้ไปได้อย่างไร คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนเข้าใจคน ชอบเห็นอกเห็นใจ และยังเป็นคนช่างเอาใจ และก็มีจิตสำนึกด้วย กล่าวคือ เขาจะมีความรู้สึกนึกคิดในทางที่ดีงามอยู่เสมอๆ และเมื่อใดมีปัญหา คนเกิดวันนี้ก็พอใจที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหา ด้วยการพูดคุยเจรจาอย่างนุ่มนวล แบบนักการทูตมากกว่าที่จะไปใช้วิธีการแบบรุนแรง แต่เมื่อถึงคราวที่จะต้องใช้ความเด็ดขาดรุนแรงขึ้นมาแล้ว เขาจะใช้ได้อย่างเฉียบขาดและเฉียบคม จะมีคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกเชื่อเฉือนหัวใจยิ่งกว่า เหมือนที่เขากล่าวไว้ว่า ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งเสียอีก